ครับสวัสดีครับนี่ก็คือภาพถ่ายทางดาวเทียมนะครับคลองล้อมรอบนะครับเห็นไหมครับโอเค แล้วก็เป็นเห็นพื้นที่ราบแล้วก็มีเสาไฟฟ้าอยู่หน้าที่ครับเห็นเขาชัดเจนนะครับ ด้านข้างก็มีคลองล้อมรอบอย่างนี้เลยครับคลองนี้คือน้ำไม่ท่วมนะครับแล้วก็มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีครับ พื้นที่โดยรวมคือเป็นพื้นที่ราบสูง บรรยากาศก็อย่างที่เห็นครับเนี่ย รับรองมีน้ำใช้ตลอดน้ำก็ไม่ท่วมบรรยากาศก็ดีทางเข้าออกก็สะดวก ห่างจากหมู่บ้านประมาณ300 เมตรนะครับ โหวิวสวยจริงๆครับเนี่ย ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ รับรองว่าช่องขายที่ดูที่ .com จะคัดคุณภาพมาให้ดูนะครับขอบคุณมากครับ
ครับที่แปลงนี้ครับมีทั้งหมด8ไร่กว่าๆนะครับเห็นวิวเขาชัดเจนนะครับนี่ฮะ แล้วด้านข้างก็เป็นด้านหลัง มีคลองรอบที่เลยนะครับ เนี่ยคลองรอบที่ดินครับ ขณะนี้น้ำก็ยังไม่แห้งก็ยังมีน้ำอยู่ครับเนี่ย เขาทั้งนั้นเลยครับเห็นไหมภูเขาครับ และที่เสมออย่างนี้เลยน้ำไม่ท่วมครับ เดี๋ยวเราจะไปดูคลองกันนะครับว่าคลองจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ แต่เบื้องต้นให้ดูครับว่า เนี่ย เขาสวยๆเลยครับนี่ ครับ ไฟฟ้าหน้าที่ประปาอยู่หน้าที่นะครับ ครับนี่ก็เป็น ด้านหลังนะครับด้านหลังครับด้านหลังของเราก็จะเป็นอย่างเงี้ย ยังมีน้ำนะครับนี่ขนาดหน้าแล้งยังมีน้ำตลอดนะครับ ถ้าหน้าน้ำก็อยู่ประมาณขอบๆครับเนี่ยขอบๆเนี่ยครับหน้าน้ำเนี่ยรอยกาดน้ำครับ ก็จะมาจากเขานะครับ น้ำจะไม่ท่วมในพื้นที่นะครับบอกก่อนว่าไม่ท่วมแล้วก็มีน้ำตลอดทั้งปีอย่างนี้ครับไฟฟ้าประปาอยู่หน้าที่นะครับ ด้านบนก็เดี๋ยวผมพาไปดู มีบนที่นะครับโอเคนี่คือคัน อ่ะ เนี่ยก็คือเขาอย่างนี้เลยทั้งลูกเลยเนี่ย เวิร์กนี่เลยครับทั้งลูกเลย สวยมากครับผืนนี้ เนี่ยด้านหลังก็ติดคลองนะครับ ด้านหน้าก็มีเขา เนี่ย สวยจะเป็นเนินอย่างเงี้ยเป็นเนินง่ายๆเป็นเนินอย่างนี้เลย มีคลองมีเขานะครับ ถนนชัดเจน เขาลูกใหญ่มากครับเนี่ยเห็นไหม ทิวเขาใหญ่นะครับตรงนี้ครับ สวยมากๆ ใครที่มองหาที่ดินนะครับทำเลอย่างนี้บรรยากาศดีๆรวมถึงเก็บไว้นะครับ ไปเป็นมรดกลูกหลานได้เลยครับแปลงนี้ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน ข้างหน้าอีกก็มีอะไรอีกครับ ทำผมเซอร์ไพรส์มากเลย <laughs> ชอบครับ ไม่เจอที่สวยๆถูกๆนี้มานานแล้ว <laughs> นี่ฮะ ผมเดินก็คือเนี่ยแนวคันคลองครับ เนี่ยด้านหลังเป็นคลองครับติดคลองครับนี่ ด้านหน้าก็ติดเขาครับเนี่ย ผมจะพาเดินดูนะครับ มีทั้งหมด8ไร่กว่าๆนะครับ สามารถแบ่งขายได้นะครับ เนี่ยเขตคลองหมดเลยครับคลองจะอยู่ขอบๆไปหมดเลย ตามขอบไปเลยครับ นี่ฮะน้ำในคลอง เนี่ย มีน้ำอย่างนี้ตลอดเลยนะครับ ลอกขึ้นมาก็มีแน่นอนครับเนี่ย ด้านหน้าก็เป็นเขาอย่างเงี้ย ที่เสมอนะครับไม่มีบ่อไม่มีอะไร ที่เสมอสวยๆเลย ผมว่าราคานี้ถ้าเกิดอยู่นครนายกไม่ต่ำกว่า 500,000 ครับ เนี่ย ด้านหน้ามีไฟฟ้า มีประปานะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วยครับ มองหาบ้านพักตากอากาศผมว่าแนวนี้เลยสวยมากๆครับไม่ผิดหวังแน่นอนเนี่ย มีคลองมีเขาบรรยากาศดีๆไฟฟ้าประปาทุกอย่างพร้อมนะครับ สามารถแบ่งขายได้นะครับแบ่งขายให้ครึ่งหนึ่ง ครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับจากช่องขายที่ดูที่ .com ครับ
ครับผมปรีชานะครับนี่ก็คือด้านหน้านะครับของที่ดิน8ไร่กว่าๆนะครับ จะเห็นว่ามีเขาไหมครับเห็นชัดเจนเลยครับเขา นี่ฮะผมแพลนให้ดูนะครับมีไฟฟ้าด้วยเสาไฟฟ้าเห็นไหมครับ แล้วก็น้ำเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะครับ นี่ฮะ อยู่ช่วงระหว่างอ่างเก็บแหล่งเก็บน้ำกับหมู่บ้านตรงกลางพอดีเลย ครับที่ดินเนี่ยมีคลองล้อมรอบเลยครับ ในขณะที่ผมถ่ายเนี่ยก็มีคลองล้อมรอบ ด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังมีหมดเลยครับยกเว้นด้านหน้านะครับ <laughs> ครับอย่างที่เห็นครับเนี่ยดินสามารถปลูกผลไม้ได้แน่นอนครับ ผ่าครึ่ง จะแบ่ง3ไร่4ไร่หรือเท่าไหร่ก็ติดต่อมาได้นะครับผมยินดี จากช่องขายที่ดูที่ .com นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องขายที่ดูที่ .com นะครับคุณจะได้ที่ดีราคาถูกเน้นคุณภาพนะครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ